สวัสดีครับผมเองครับ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์ใน ไอ จี มาประมาณ เป็นปีอะ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ ถ้าจริงๆคือผมว่างมากเพราะว่า อยู่บ้านติดกันมา เป็นเวลานานจนจำไม่ได้แล้ว ผมก็เลยจะมาไลฟ์ ตัวเองเฉยๆนะฮะ มองไม่เห็น ผมก็มาพูดคุยกับคน คนใน ไอ จี แล้วเพราะว่าไม่ได้คุยกันนาน เป็นไงกันบ้างครับทุกคน So hello everyone, this is like my first time of coming on Instagram Live after like a whole year. ชวนผมคุยหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไร อ่าเวลาอยู่บ้านทำอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็ มี ผมสั่ง simulator ตีกอล์ฟมาไว้ที่บ้านครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่กล้าไปสนามใดครับ แล้วก็ ทำกาแฟครับ ใช่พูดถึงทำกาแฟก็ เมื่อประมาณ สามสิบเก้า นาทีที่แล้วนะครับ ผมได้มี ชิ้นงานชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ได้ปล่อยลงไป อยากรู้ว่าทุกคนได้ดูกันหรือยังครับ เป็นคอนเทนต์ผมนี่แหละทำกาแฟที่ เอ เอส ห้า จี Play วี อาร์ Extern นะครับ ใครยังไม่ดูก็ ไปดูกันได้นะครับ เรียกได้ว่า ชงกาแฟแบบใกล้ชิดสุดๆเลย อยากให้ทุกคนได้ดูกัน ทำของกินอะไรบ้างไหมครับ ไม่ได้ทำเลยครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่อะ เราไม่มีเวลาออกไปซื้อวัตถุดิบไง ผมก็เลยแบบสั่ง สั่งทุกอย่างมากินที่บ้านหมดเลย เฮ้ย เพิ่งเห็นสิ่งนี้คือมันมี question อยู่ข้างล่างเลยเหรอ จริงเหรอ ซึ่งเขาบอก everyone watching will see it on screen นะ เฮ้ย ของเล่นใหม่วะ อ๋อแต่มันก็จะเปิดคำถามใช่ไหม เติร์ดใช้ครีมอะไรครับหน้าใสมากใช้ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ใน ไอ จี ครับ ตัวช่วยสำหรับทุกคน When is your music on going to release? มีคนถามว่า music on เมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับ ต้องถาม ถาม Phonologue Phonologue นะครับ ไม่เล่นเกมครับ ผมเป็นคนไม่เล่นเกมครับ เล่นเกมไม่เป็นครับ ผมเล่นเป็นแต่เกมปลูกผักครับ เอ๊ะแล้วมันดูไงอะครับผมไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว ผมไลฟ์ไปกี่นาทีแล้วอะ เธอช่วยคิดเมนูอาหารหน่อยได้ผม ไข่เจียวใส่กุ้ง วันนี้ไม่ออกไปไหนครับอ๋อพรุ่งนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยครับ ผมอยู่บ้านมา หลายวันแล้วแล้วก็จะไม่ออกจากบ้านด้วย เพราะฉะนั้น เพื่อนๆคนไหนที่ดูผมอยู่นะครับ ก็ห้ามชวนไปไหนนะฮะ ห้ามชวน เพราะว่าไม่ออก เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันจะขึ้นคำถามมาอย่างนี้เลยเหรอ ข้าวผัดหรือข้าวคลุกกะปิ เอ่อ ข้าวผัดครับ ผมไม่ค่อย แนวข้าวคลุกกะปิไม่ค่อยเข้ากับผมเท่าไหร่ ผมชอบกินข้าวแยกกับกะปิมากกว่า เป็นข้าวแล้วก็มีไข่แล้วก็มีน้ำพริกกะปิจิ้มแยก ใช่ป่ะเขาเล่นกันอย่างนี้ป่ะ ผมทำถูกป่ะทุกคน โอ้ยผมยาว ผมยาวมากไม่ไหวแล้ว อืมคำถามที่สอง อืมคำถามที่สอง กินหรือนอน นอนแล้วก็กินแล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็นอนแล้วก็กิน ครับ นะฮะกำลังนึกคำถามอยู่ ผมพี่เติร์ดคือสีอะไรเหรอครับ สีที่ สีที่ไม่ได้ทำสีมานานแล้วมันก็เลยปนๆกับสีเก่าครับ มันก็เลยกลายเป็นมีมีเส้นสีดำแล้วก็มีเส้นสีน้ำตาล แล้วก็มีเส้นสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ผมแห้งมากๆเพราะว่าผมไม่ได้ตัดผมครับ ต้องการตัดผมมากแต่ว่าไม่กล้าไปห้าง เออ เออมันมีให้ไลฟ์ในห้องเลยเหรอ คืออะไรอะ เดือนที่แล้วไปร้านพี่ก้องไม่ได้ตัด ตัดแล้วครับ นี่คือตัดแล้ว แต่ผมเป็นคนผมยาวมาก ผมยาวเขาเรียกว่าผมยาวเร็วมาก ก็คือ ตอนนั้นน่ะตัดเหลือแค่แค่นี้ ผ่านมาเดือนหนึ่งก็คือยาวเท่านี้แล้ว ก็เลยมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ อ๋อ คือมันไลฟ์ได้สี่คนเหรอ ว้าว อ่ะคำถามต่อ When will you have a haircut? Probably as soon as possible, but I don't know when can I go get a haircut because like the COVID situation in Thailand is kind of tough lately, so I've been staying home for like the past week. So probably when the situation get better, I would go get a haircut as soon as possible.
How long do you know Pikan? So, so you're probably talking about Gun from Love by Chance, right? I knew him since I was a freshman in my college years. So it's probably about five years. น้องหมาอยู่ไหมคะ อยู่ครับ อยู่ชั้นล่างครับ ตอนนี้ผมอยู่ห้องข้างบนครับ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแหละ ขายของหน่อยนะครับ ทุกคนได้ดูคอนเทนต์ของผมทาง เอ เอส ห้า จี Play วี อาร์ หรือยังครับ ดูแล้วเป็นไงกันบ้าง ชินเจ้า ก็จริงๆคอนเทนต์ข้างในบรรยากาศการทำคือมันเจ๋งมากนะ คือเป็นครั้งแรกที่ผมอะได้ถ่าย ถ่ายคอนเทนต์เป็นแบบสามร้อยหกสิบองศา ก็คือมันจะมีกล้องที่แบบเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาต่อหน้าเรา แล้วก็ถ่ายเป็นแบบ long take ก็คือเจ๋งมากๆเลยสำหรับผมนะ เพราะผมเพิ่งเคยถ่ายอะไรแบบนี้ก็ ยังไงอยากฝากให้ทุกคนลองเข้าไปดูกันนะครับ ในแฮชแท็กก็มีนะ ใน Twitter ผมก็มีพิมพ์ไว้ ก็คือ เอ เอส ห้า จี Play วี อาร์ X Third นะครับ เข้าไปดูกันได้ครับ แล้วนอกจากผมก็ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่า งั้นข้ามไปก่อน ก็คอนเทนต์ของผมก็เป็นการทำดริปกาแฟในสูตรที่ผมทำตอนเช้านะฮะ ยังไงฝากเข้าไปดูกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Okay guys, so today unfortunately I have to go right now.